สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่แฟนเพจโคกหนองนาทุกๆคนนะคะ วันนี้ปูพามาส่งมอบงานขุดปรับพื้นที่สามไร่ค่ะ พิกัดแปลงตัวนี้อยู่ที่อำเภอโพนาแก้วนะคะ จังหวัดสกลนคร ขุดปรับในพื้นที่สามไร่ค่ะ เดิมทีแปลงตัวนี้คือมีต้นไม้เต็มเลยนะคะ เต็มแปลงเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ป่านะคะ เริ่มแรกที่เรามาถึงเราก็มาเคลียร์ต้นไม้ออกจากพื้นที่นะคะ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเราก็ทำการวัดขนาดแล้วก็ขุดค่ะ ขุดปรับแปลงตัวนี้ในเนื้อที่สามไร่นะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นขุดปรับในในในพื้นที่เป็นทำบ้านสวนนะคะ ก็จะมีสระเก็บน้ำสระเก็บน้ำหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็คลองรอบพื้นที่ แล้วก็เป็นร่องสวนด้วยนะคะ ตัวร่องสวนเราจะทำอยู่ที่สองร่องนะคะคือมุมนี้ร่องหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ร่องหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นคลองรอบพื้นที่เลยนะคะ ขนาดตัวสระเราจะขุดลึกอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็จะมีสะดือน้ำอยู่ที่สองจุดด้วยค่ะ สภาพดินก็จะเป็นดินกรวดลูกรังนะคะงั้นเราเจาะให้ถึงดินเหนียวนะคะ พี่ๆด้านล่างก็จะเป็นดินดินดานดินเหนียวนะคะ ก็จะเก็บน้ำอยู่นะคะ เราจะทำเป็นตัวสระเราจะทำเป็นสองชานพักค่ะ ชานพักละเม็ดในชานพักที่สองนะคะจะเมตรห้าสิบค่ะ ชานพักแรกจะหนึ่งเมตรนะคะ แล้วเราจะถมสูงจากพื้นดินเดิมขึ้นมาแปดสิบเซนค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สร้างที่พักอาศัย พื้นที่เพาะปลูกนะคะ ได้หมดเลย ตอนนี้เราเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวปูพาไปชมฝั่งที่ขุดสระเชื่อมกับตัวคลองนะคะ ฝั่งนี้เราจะทำเป็นฝายนะคะ ตัวฝายจะอยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆนี่ตัวนี้คือเป็นฝายกั้นนะคะ เชื่อมกั้นกับตัวสระแล้วก็ตัวคลองค่ะ เพราะว่าตัวสระมันจะลึกอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ ส่วนตัวคลองจะลึกอยู่ที่สามเมตรค่ะ ทำเป็นฝายกั้นแบบนี้นะคะ พอน้ำเต็มมันก็จะล้นหากันได้นะคะเก็บงานเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะพี่ๆฝั่งนี้เป็นตัวสระเชื่อมกับตัวคลองนะคะ แล้วก็คันล้อมรอบพื้นที่หรือว่าถนนรอบพื้นที่จะกว้างอยู่ที่ห้าเมตรค่ะ เดี๋ยวปูพาไปชมฝั่งตัวคลองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวคลองรอบพื้นที่นะคะพี่ๆ แล้วก็จะมีคันล้อมกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ คันล้อมรอบพื้นที่ค่ะ ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร่องสวนซอยข้างในนะคะ จะจะทำอยู่ที่สองร่องนะคะ แล้วก็มีฝายเชื่อมกันระหว่างตัวร่องนะคะ กันระดับค่ะ ตัวฝายเชื่อมตัวร่องนะคะ เวลาน้ำลด เราก็ถ้าถ้าน้ำมันลดนะคะ พี่ๆเราก็สามารถแบบว่าเอาปลามาเลี้ยงก็ได้เป็นเหมือนสระขนาดเล็ก อยู่ได้นะคะ นี่ อันนี้ลึกอยู่ที่สามเมตรค่ะ ตัวนี้เป็นร่องซอยนะคะ เราจะทำเป็นฝายเชื่อม กันระหว่างคลองรอบกับตัวร่องด้านในนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ตัว ตัวนี้นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ห้าเมตรค่ะ แล้วก็ลึกอยู่ที่สามเมตรนะคะ แล้วก็เราทำเป็นฝายกั้นแบบนี้เลย แล้วถมสูงจากพื้นดินเดิมก็แปดสิบเซนค่ะ แล้วข้างๆก็ปลูกเป็นต้นมะพร้าว หรือว่าจะเป็น ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นไม้นานาชนิดปลูกได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองรอบค่ะ ตัวคลองรอบก็กว้างอยู่ที่ ที่ห้าเมตรนะคะ แล้วก็ลึกอยู่ที่สามเมตรค่ะ นี่นะคะ กว้างอยู่ที่ห้าเมตรค่ะ จากมุมนี้มามุมนี้คือกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกจากพื้นดินเดิมนี่คือพื้นดินเดิมนะคะพี่ๆ แล้วก็ลึกลงมาอีกสามเมตรค่ะ ส่วนจากพื้นดินเดิมถมขึ้นไปที่เราถมเป็นโค้งนะคะ เพื่อปลูกพืชผัก หรือว่าสร้างที่พักอาศัยเราจะถมสูงขึ้นไปอีกแปดสิบเซนค่ะ เราสามารถเป็นปลูกพืชผักตรงพื้นดินเดิมก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าระดับน้ำมันก็จะอยู่แค่ระดับนี้ค่ะพี่ๆลงมา แต่ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่น้ำเอ่อล้นจริงๆ น้ำเต็มมากแล้วก็น้ำท่วมนะคะ มันก็จะท่วมถึงด้านบนเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆทำเป็นวางท่อระบายน้ำออกไปนอกพื้นที่ก็ได้ค่ะ แต่แปลงตัวนี้เราจะไม่ได้ทำเป็นวางท่อออกนะคะ เพราะว่าระดับน้ำมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แต่บางแปลงถ้าน้ำเยอะจริงๆ ลูกค้าก็จะบอกนะคะ เพราะว่า เวลาเราไปขุดเนาะลูกค้าจะรู้ดีที่สุดว่าแปลงนี้คือน้ำล้นน้ำท่วมน้ำอันนี้ต้องระบายออก เราก็จะทำเป็นวางท่อให้ระบายออกข้างนอกพื้นที่ด้วยนะคะ แต่เวลาเราเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงอะไรไม่อยากให้เขาออก พี่ๆก็เอาเป็นผ้าหรืออะไรก็ได้ค่ะมาอุดตรงท่อนะคะ หรือว่าเป็นตะข่ายก็ได้ค่ะมาอุดไว้ อย่าให้ปลาเราออกข้างนอกพื้นที่นะคะ ให้แต่เป็นน้ำระบายออกเฉยๆค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แดดไม่ออกเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจงานขุดนะคะ ขุดปรับพื้นที่ ขุดสระถมที่ ขุดโคกหนองนา ก็สามารถติดต่อมากับปูได้เลยนะคะ เรารับทำงานทั่วประเทศค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ผู้พามาส่งมอบงานขุดแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ